สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Rung Trip จะมาทำผัดคะน้ากุ้งสดนะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่ทำง่ายๆค่ะ ใครๆก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำไปพร้อมๆกันนะคะเรามาดูส่วนผสมในการทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำผัดคะน้ากุ้งสดนะคะ ก็จะมีคะน้าค่ะ กุ้งสด กระเทียม พริกขี้หนูสด ซอสถั่วเหลือง ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ก็น้ำมันสำหรับผัดนะคะ วิธีการทำนะคะก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เราก็ใส่กุ้งสดลงบนคะน้านะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ ใส่พริกขี้หนูนะคะ ใส่ ซอสถั่วเหลืองนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็พร้อมที่จะนำไปผัดแล้วค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็รอจนน้ำมันร้อนจัดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ายังไม่ได้กด Subscribe นะคะ ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Rung Tips ทำคลิปต่อไปนะคะ